สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัชระนันทเดชกับลัดเลาะขอบสนามนะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไบเทคบางนาครับกับงาน Big Motor Sale ครับเป็นงานโชว์รถขายรถอยู่ในช่วงกลางปีที่ใหญ่ที่สุดนะครับงานนี้จัดขึ้นโดยบริษัทยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจำกัดนะครับงานนี้เนี่ยบอกเลยว่าจัดมาเป็นปีที่สี่แล้วนะครับและงานนี้ที่สำคัญคือเข้าฟรีด้วยนะครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบริเวณงานเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักนะครับ สิ่งที่เรียกว่าเป็น Accessory เป็นสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เกี่ยวกับ ยานยนต์ แต่เรายังอยู่ในช่วงของมอเตอร์ไซค์ครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะเป็นของเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นั่นเลยโดยเฉพาะตอนนี้หลายคนบอกเฮ้ยรถเราช่วงหน้าฝน เวลาใช้งานไปนานๆโซ่เกิดสนิมรถเสียงดังมั่งละเอ้ยพวงไอ้รูกุญแจเวลามันโดนฝนมันไขไม่เข้าบ้างละตอนนี้นะครับมันมีเทคโนโลยีหลายอย่างมาช่วยนะครับเยอะมากทำให้สิ่งที่มันมีปัญหาเนี่ยมันหายไปได้ครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นกับบูธนี้เลยครับบูธของลูปเจ็ดสิบเอ็ดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผู้บริหารนะครับผมสวัสดีครับอ๋อ ตายแล้วนะครับผมอ่ะสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่
เอ่อพี่ต่อครับลูปเจ็ดสิบเอ็ด
ครับผม
ครับผม
เอ๊ะแปลกนะปกติเวลาแนะนำตัวเนี่ยคือนี่เหมือนเหมือนใช้ชื่อปลอมหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ชื่อจริงครับชื่อจริงชื่อในวงการ
Oh no! มีมีนึกด้วยเอ๊ะผมชื่ออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่อครับผมเคยเห็นสเปรย์เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับพี่คือเคยเป็นส่วนหนึ่งของเราคือคือเคยเอาของไปแจกในรายการซึ่งต้องตอบว่าแฟนๆชอบมากเพราะว่ามันมีสเปรย์หลายแบบหลายสไตล์เหลือเกินคราวนี้เมื่อก่อนเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักแค่สเปรย์ไม่กี่อย่าง
ครับ
สเปรย์ ครอบจักรวาลใช้อันเดียวมันทุกอย่างเลย แต่ของเราเราบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นมันไม่ได้
สเปรย์ของเราทำมา เฉพาะจุด เริ่มต้นจากโซ่ก่อน
ครับ
ก็จะเป็นในส่วนของงาน maintenance
อ่า
เช่น วาล์วตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนี่เป็นวาล์วเป็นล้างโซ่
อ่า เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยบางทีรถมันลุยน้ำเจอสนงสนิม
ใช่ครับ คือใช่ครับเราโซ่นี่สำคัญถ้าถ้าถ้าเรามีการ maintenance ดูแลเราความสะอาดอยู่เป็นประจำ มันจะเชื่อยืดอายุการใช้งานของโซ่
อืม ผมจะบอกให้บางคนเขาไม่ใส่ใจ
ใช่
ใช้มาเนี่ยโซ่ถ้าขาดขึ้นมาแล้วมันเข้าไปตีติดอยู่ในสเตอร์หน้านั้นรถคุณจะล็อกกระดานหันปึ๊กแล้วมันก็จะคว่ำทันทีเลยนะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าถนนบ้านเราเนี่ย
มันดีมากครับผม
มันมัน มันดีมาก
Oh yeah.
ครับผม
<laughs> มันสะอาดมาก
ก็เลยต้องทำความสะอาดโซ่อันนี้คือทำความสะอาด
<laughs> นั่นแหละ ใช่ครับ พอมาทำความสะอาดเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ต้องมีการหล่อลื่นละ
อ่าหล่อลื่นก็คืออันนี้
นะครับใช่ก็จะเป็นตัวรับสเปรย์ตัวนี้
ครับผมเฮ้ย โอ้โหทันทีเลยนะพี่หล่อลื่นขึ้นมาทันทีเลย
ลื่น <laughs> ก็จะเป็น wrap spray ตัวนี้ผมในส่วนของสเปรย์หล่อลื่นโซ่ของลูปเจ็ดสิบเอ็ดมีสองตัว
ครับผม ครับ
จะเป็นสีใสตัวนี้
ครับผมนี่คือไม่ใช่พี่สุเทพนะ
จระบี ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่สุเทพสีใสไม่ใช่
จระบี
โอเคครับผม
<laughs> จะเป็นจระบีหล่อลื่นโซ่ที่เป็นสีใสแล้วก็จะเป็น
โอเค
จระบีหล่อลื่นโซ่ที่เป็นสีขาว
ครับ
ครับ
แล้วแต่ความชอบเลือกเอาเลย
ถูกต้องอันนี้ก็คือจบในส่วนของงาน maintenance โซ่ดูแลบำรุงรักษาโซ่ล้างโซ่เคลือบโซ่
ครับ ครับผม เอ้ยพี่
ครับ
บ้านผมรถใช้มาเก่ามากเลยอะโคมกระจกมันดำมีไหม โคมกระจกแบบว่ามันขึ้น
ก็มันจะมีมันจะมีสเปรย์ในส่วนของ
ไม่ไหวแล้ว อ๋อครับครับ ฮะนี่อะไรขัดโคม
อ่า อันนี้ bike spray เป็นสเปรย์ขัดโคม กรณีโคมไฟรถที่มันเหลืองเนื่องเกิดจากโดนแดดโดนความร้อนของตัวไฟมันเองครับ
อ่า อ่าครับ
อ่าอันนี้วิธีตัวนี้ใช้งานง่ายเราทำขึ้นมาเพื่อให้กับ อ่าคุณแม่บ้านหรือผู้หญิง สามารถขัดเองได้ไม่ต้องไปที่ร้าน
ครับ
ฉีดแล้วก็เช็ด
ก็คือฉีดทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็เอาผ้าเช็ดใช้แรงนิดนึง
ก็คือจากที่แบบมันมัวมัว
ขัดนิดนึง ใช่ครับจะกลับมาใส
อืมมีมี
คืออันนี้เราทำขึ้นมาเพื่อแบบให้มันใช้งานง่าย
ครับ
นะแล้วก็ก็จะมีในส่วนของที่เป็นแนะนำ
มีเลยฮะ
ตัว Weld Spray ตัวนี้
ครับผม
Weld Spray ตัวเนี้ยมันเป็นสเปรย์โฟมทำความสะอาด อ่าภายในหมวกกันน็อก
ถ้าถ้าพูดถึงภายในหลักๆคือภายในหมวกน็อกแต่จริงๆมันมันกว้างมากเลยนะ
มันสามารถ adapt มันสามารถ adapt ไปใช้กับในส่วนของที่เป็นโซฟาที่บ้านไม่ว่าจะเป็นโซฟาผ้าโซฟาหนังกำมะหยี่หรือพรมปูที่พื้นรถ
อ่า เบาะรถยนต์
ถูกต้องเบาะรถยนต์ได้หมดครับผมหรือแม้กระทั่งแผงคอนโซลข้างประตูรถ
อ่าที่มันเป็นพวกแบบ
ที่มันที่เราจะเจอปัญหาบ่อยๆก็เช่นน้ำอัดลมหกใส่
อ่า
กาแฟหกใส่ นั่นแหละครับตัวนี้เป็นเนื้อโฟมฉีดลงไปแล้วจะ
คือบางทีเอาน้ำเช็ดไม่ออก
ใช่ครับและที่สำคัญอ่าเวลโฟมเนี่ยจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพื่อไว้สำหรับ
โอ้เมาเลยนะพี่อ๋อ
เพื่อ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนิดเดียวเพื่อไว้สำหรับขจัดกลิ่นอับ
อ๋อโอเค ครับผม
กลิ่นอับชื้นอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้
อื
ครับผมไม่มีสารตกค้าง
ม ครับผมอีกสักตัวอีกสักตัวผมเห็นมันเยอะอะพี่มันเยอะเกินอะ
อีกสองตัวที่ แนะนำตัว
นี่กัน
ล้างคราบยางมะตอยก็ได้ครับ
อ๋อ ยิ่งอย่างที่
อย่างที่บอกครับถนนบ้านเรา
ว่าบ้านเรามันดีมากนะครับผม
ดีมาก เลยต้องมีสเปรย์ตัวนี้ขึ้นมาเป็นสเปรย์ล้างคราบยางมะตอย
อืม
ตัวนี้ ไม่กัดสี
ครับ
ครับเวลาฉีดไปที่
สมมุติว่าเวลาเราขับปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะดีดดีดขึ้นบางโคลนล้อดีดขึ้นข้างๆ
คราบยางมะ คือถ้ามันถ้ามัน
หลายคนก็จะ
เข้าใจ
แล้วรถไปลอยนะ
เข้าใจคือถ้ามันดีดแล้วเราเห็นเลย
อืม
อาการทำความเนื้อยางมะตอยยังไม่แข็ง อ่ามันก็ทำความไม่ยาก
ครับ
แต่กรณีที่มันดีดแล้วเราไม่ใส่ใจปล่อยปละละเลยคราวนี้ยางมะตอยมันเกิดการเซตตัวมันแข็งละ
อืม ครับ
เลยต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาเพื่อ support ตัวนี้
ผู้หญิงใช้ได้ไหม
ง่ายครับใช้งานง่ายฉีดแล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งเนื้อยางมะตอยจะนิ่มลงแล้วเราก็เช็ดหลังจากนั้นก็ใช้น้ำสะอาด
อ๋อคือมันแข็งแล้ว
อันนี้เราพูดถึงกรณีที่ยางมะตอยมันแข็งแล้วใช่
แข็งแล้วก็คือฉีดไปให้มันแบบซึมเข้าตัวเนื้อยางมะตอยก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ผ้าปาดออก
ผ้าเช็ดใช่ครับผม
โอเค
มันถึงใช้งานง่ายแล้วที่สำคัญคือมันไม่กัดสีรถ
อืม
สามารถเอาไปเช็ดในส่วนของคราบยางมะตอยที่มันเปิดอยู่ตามชุดโครเมียมก็ได้
อื
รถปิกอัพส่วนใหญ่จะมีชุดโครเมียมอยู่กระจังหน้าครับก็ได้
ม ครับ แต่เห็นว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ถ้าอยากรู้จักผลิตภัณฑ์ของพี่ตามได้เลยนะครับนี่ไหม
ถ้าอยาก ลูปเจ็ดสิบเอ็ดมีมีเพจอยู่นะฮะในส่วนของที่เป็นเพจลูปเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
ที่เป็น เพจที่เกี่ยวกับ
นี่เลยนะครับผม
ผลิตภัณฑ์ลูปเจ็ดทุกตัว
ตัวนี้เลยนะครับ
อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นเพจลูปเจ็ดสิบเอ็ดช็อป
โลเจ็ดสิบเอ็ด ครับเพราะฉะนั้นสามารถติดต่อกับลูเจ็ดสิบเอ็ดได้หลายช่องทางเลย
ทั้ง อ่าถ้าเป็น Facebook ก็ลูปเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ลูปเจ็ดสิบเอ็ดช็อป
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของที่เป็นอ่าเว็บก็เป็นลูปเจ็ดสิบเอ็ดช็อป ดอท เน็ต
ครับผม
นะครับผม Instagram Line ก็เป็นลูปเจ็ดสิบเอ็ดเลยครับ
หรือว่า ครับ หมดเลยร้านทั่วประเทศที่ขายนั่นคือมาจากเราทั้งนั้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ
ซื้อได้หมด นะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับความรู้ว่าตอนนี้เทคโนโลยีเกี่ยวกับการดูแลรถ
ครับ
มันไม่ใช่แค่สเปรย์ครอบจักรวาลอย่างเดียวแล้วขอบคุณสำหรับความรู้นะครับผมขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณมากครับ
ไปต่อฮะว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรกันอีกครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธของ Yamaha นะครับวันนี้ Yamaha มีโปรเจกต์พิเศษด้วยแต่ว่าโปรเจกต์พิเศษอะไรต้องให้ผู้ชายคนนี้บอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่โน้ต
อ่าก็ผมพันธโชคครูสุวรรณนะครับผู้จัดการฝ่ายขายโชว์รูม Yamaha Riders Club ครับผม
ครับผมพี่โน้ตครับวันนี้ Yamaha ของเรามีอะไรพิเศษครับ
พิเศษมาก ๆ เลยที่เห็นคนแน่นอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น Yamaha รุ่นใหม่ล่าสุดที่เราได้เปิดตัวในงาน
ครับ
ราคาพิเศษสุด ๆ เลยกับ Yamaha X-Max X-Max สามร้อย ซี ซี ครับผมเป็น middle class ของรถสกูตเตอร์นะครับ
อืม
ที่ได้รับการตอบรับดีมากในงานนี้ครับ ยอดจองถล่มทลาย
ยอดยอดเปิดตัวแสดงว่าแสดงว่าเปิดราคาครั้งแรกกับงานนี้
ใช่แล้วครับผม
เปิดตัวราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเนี่ยเร้าใจมากอยู่เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ส่วน X-Max เนี่ยมันเป็น middle class ของสกูตเตอร์ก็ สามร้อย ซี ซี
ครับ
ซึ่งสามารถทำอัตราเร่ง ทำอัตราความเร็วได้สูง ไล่ๆกับ T-Max เลย แล้วก็ขนาดเนี่ยอาจจะไม่ใหญ่เท่า
อืม
T-Max ซึ่งคล่องตัวมากกับการใช้งานในเมือง
ครับ
หรือในกรุงเทพในปัจจุบันเนี่ยครับ ก็เลยได้รับการตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างมาก
อืมคืออย่าง T-Max เนี่ยหลายคนรู้ว่ามันคือสกูตเตอร์ที่แบบโหจี๊ดจ๊าดมากร้อยแปดสิบนี่สบายๆนะ T-Max
ใช่ใช่ครับ
X-Max เนี่ยผมว่าเคยมีคนบอกว่าคนเดียวประมาณร้อยห้าสิบได้เหรอ
ใช่ครับก็เราๆนั้น
นี่
น้องๆเลย น้องๆ T-Max เลยครับผม
น้องๆ T-Max กับราคาประมาณแสนหก
แสนหกหมื่นแปดพันบาท
แปด
เท่านั้นเอง หลังจากงานเนี่ยก็ชมได้ที่ Yamaha Square ทั่วประเทศเลย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวประมาณช่วง จบงานเนี่ยรถก็จะเริ่มส่งถึงผู้แทนจำหน่าย แล้วก็สำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยแวะเวียนมาเยี่ยมชมได้ที่ Yamaha Square ทั่วประเทศครับผม
ได้ครับยังไงอย่าลืมนะครับตอนนี้เปิดตัวใหม่อีกหนึ่งรุ่นแล้วสำหรับ X-Max ครับขอบคุณพี่โน้ตครับ ไปต่อเลยฮะว่ามีอะไรต่อในงานกันบ้างครับ คุณผู้ชมครับและที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ครับคือรถที่เรียกว่าใช้ในท้องถนนตอนนี้ความเร็วแทบจะเยอะที่สุดในโลกแล้วนะครับกับ Kawasaki เอช ทู ครับ Kawasaki เอช ทู คันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่พิเศษยังไงฮะผมจะบอกให้ว่าโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นรถสมัยใหม่ที่มันเป็นรถยนต์เนี่ยเขาจะใช้เทอร์โบแปรผันถูกไหมครับแต่นี่ครับมอเตอร์ไซค์คันนี้มีเทอร์โบแปรผันในตัวด้วยนะครับมันเลยทำให้รถคันนี้มีความเร็วที่เรียกว่าสามร้อยสี่สิบเนี่ยสบายๆเลยตอนนี้นะมีนักแข่งคนหนึ่งชื่อคินันโซโฟกลูเนี่ยสามารถทำความเร็วรุ่น Kawasaki เอช ทู อาร์ นะได้ถึงสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะและนี่คือทั้งหมดของลัดเลาะขอบสนามวันนี้นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ความรู้ไม่น้อยก็มากเลยครับเพราะวันนี้เราเต็มไปด้วยความรู้จริงๆนะครับหมดเวลาแล้วคราวหน้าจะพาไปชมอะไร นะครับห้ามพลาดกับลัดเลาะขอบสนามวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ